ไม่มีหอยหวาน นี่ไปรอให้เขาเคาะ
เมื่อวานมันตักได้ง่ายเลยเนาะ
รอให้เขาแขะนั่น
นี่มันตื่นแล้วอ่อยลงเลย
อ่าใช่ แต่มันก็มาตูนมามาว่ายอยู่ตามหาตามนี่เราอยู่นะ
เราเราแจกยายเมื่อวาน
เดี๋ยวนี้มันก็ถึงแล้วเด้ ถึงแล้ว
อ่ามันกระทึกแล้วนั่น
แล้วมันไหลไหนกันล่ะ
ไปนั่งนู่นก็ได้ได้หนุนก็ยาย
พ่อหมอบ่น่าถือกับ ว่าแต่กับว่านี่ พ่อหมอนี่ถ้าว่ากวนมันบ่ขึ้นดอกยังไงก็บ่ขึ้น
อันนะไปเลยสิเลยสิ
ลิซี่อะไร
ผักเอาไปได้นะ
ติดแล้วติดหนึ่ง
เขาเอามา
โอ้ยปลาปลาสวายบ่นี่
สบายสบายถึงแล้วเหรอ
เขาเอามาฝากตอนขึ้นบ้านเมื่อวาน
สวายหน่อยเดียว
เนี่ยสบายเพิ่งปล่อย
มันใหญ่ ฮะ
สบายเพิ่งปล่อย
เออ
ปล่อยเดือนเดียวเอง
เออ
พักออร์แกนิก
ปล่อยไปร้อยเกือบสองร้อยร้อยตัว
สะบัดผมสิ ไม่อีอ้วนอ่ะ ไอ้ไอ้อ้วนอ่ะโอ้โหยังมึนเลย ไม่เห็นมานานแล้ว
มันบอก มันบอกหวยเมื่อคืน
มันบอกหวยฮานอยเขาถูกทุกวันเลย